สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้หญิงที่กล้าแหวกขนบของยุคกลาง ที่เชื่อว่าผู้หญิงเป็นทรัพย์สินของผู้ชาย เป็นได้แค่ลูกสาว เมีย แล้วก็แม่ เธอคนนี้ก็คือจักรพรรดินีมาทิลดา ผู้ตั้งตนเป็นผู้ปกครองอังกฤษนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ประวัติของมาทิลดาเลยนะคะ พระนางทรงเป็นพระธิดาในกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งและพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ ซึ่งทั้งคู่ต่างก็สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์อังกฤษ แต่ว่าเป็นคนละราชวงศ์กัน คือกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ยทรงเป็นพระโอรสองค์ที่สามของกษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิตแห่งราชวงศ์นอร์มังดี ส่วนพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์เนี่ยทรงเป็นหลานสาวของกษัตริย์เอ็ดมันด์สีข้างเหล็กแห่งราชวงศ์เวสเซ็กซ์ คือในช่วงนั้นน่ะการเมืองอังกฤษมีความไม่ลงตัวอะไรหลายอย่างนะคะ เพราะว่าการผลัดราชวงศ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาได้ สามสิบ กว่าปีเท่านั้นเอง รัชทายาทของกษัตริย์เอ็ดมันด์สีข้างเหล็กอย่างเจ้าชายเอ็ดการ์หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่ากษัตริย์เอ็ดการ์ที่สองก็ยังทรงมีชีวิตอยู่ และน้องสาวของพระองค์ก็ยังเป็นถึงราชินีแห่งสกอตแลนด์ด้วย ปะเหมาะเคราะห์ดีกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์อยากจะสนับสนุนพี่เมียขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็อาจจะยกทัพมาบุกอังกฤษได้เสมอ เพื่อรวบสกอตแลนด์เข้ามาเป็นพวกและสร้างความชอบธรรมให้แก่บัลลังก์ของพระองค์ยิ่งขึ้น กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งทรงเลือกที่จะอภิเษกสมรสกับหลานลุงของเจ้าชายเอ็ดการ์ที่ชื่อว่าเจ้าหญิงอีดิธแห่งสกอตแลนด์ การแต่งงานครั้งนี้ทำให้เกิดความสมานฉันท์ในหมู่ขุนนางและประชาชน เพราะว่าไม่ว่าใครจะชอบราชวงศ์เวสเซ็กซ์หรือชอบราชวงศ์นอร์มังดี ครอบครัวนี้คือตอบโจทย์ทั้งหมด และไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะคะ พระนางอีดิธแห่งสกอตแลนด์ก็ทรงเปลี่ยนชื่อมาเป็นมาทิลดาตามชื่อแม่สามีตัวเองค่ะ ผลอีกอย่างของการแต่งงานระหว่างเฮนรี่ที่หนึ่งและมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ก็คือการรวมตัวกันของผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์อังกฤษถึงสองคน นั่นทำให้ลูกๆของเฮนรี่กับมาทิลดามีสิทธิ์ในราชบัลลังก์จากทั้งฝ่ายนอร์มังดีและฝ่ายเวสเซ็กซ์ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาราชนิกูลคนอื่นๆ ที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์อังกฤษมากกว่าลูกของคนทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการแต่งงานครั้งนี้จะมีแต่คนสนับสนุนนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมาแต่งงานกับกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ย กษัตริย์มัลคอมที่สามแห่งสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ ส่งตัวลูกสาวไปร่ำเรียนอยู่ในสำนักสงฆ์รอมซีย์ โดยมีน้าชื่อคริสติน่าเป็นผู้ดูแล แล้วคริสติน่าเนี่ยก็อยากจะให้หลานสาวบวชซะให้รู้แล้วรู้รอด ถึงขนาดจับหลานสาวใส่เครื่องแบบของแม่ชีพอตอนหลังที่พระนางมาทิลดามาแต่งงานกับกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งก็เลยมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาว่ากษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ยไปลักพาตัวแม่ชีมา ถือว่าเป็นการแต่งงานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งนี่ก็จะทำให้ลูกๆของมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์และกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งถือว่าเป็นลูกนอกสมรสทั้งหมด พระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะคะ พระนางยืนยันอยู่เสมอว่าทรงเครื่องแบบแม่ชีเพื่อที่จะรักษาพระองค์ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเฉยๆ ไม่เคยทรงสาบานตนเป็นแม่ชี ประมาณว่าปลอมตัวเป็นแม่ชีเพื่อรักษาความปลอดภัย พระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์ให้กำเนิดเจ้าหญิงมาทิลดาในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ค่ะ และในปีถัดมาก็ทรงให้กำเนิดพระโอรสนามว่าเจ้าชายวิลเลียมอเดลิน เมื่อกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งทรงมีองค์รัชทายาทอยู่แล้ว ลูกสาวอย่างมาทิลดาก็เลยไม่ได้ถูกเลี้ยงดูให้มีบทบาททางการปกครอง เมื่อทรงมีอายุได้ แปด ขวบ ก็ทรงถูกส่งตัวไปอยู่ที่ราชสำนักเยอรมนี ในฐานะพระคู่มั่นของกษัตริย์เฮนรี่ที่ห้าแห่งเยอรมนี กษัตริย์เฮนรี่ที่ห้า หรือถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่ากษัตริย์ไฮริชเนี่ยนะคะ ทรงเป็นคนที่เปรี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมากค่ะ หลังจากที่ทรงส้มหล่นได้เป็นรัชทายาทของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ก็ทรงยึดอำนาจจากพ่อ แล้วก็ขึ้นมาบริหารจัดการจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ด้วยตัวเอง พระองค์ทรงเลือกแต่งงานกับมาทิลดาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและการเงิน ทั้งๆที่ตัวพระองค์เองเนี่ยมีอายุมากกว่าเจ้าสาวถึง สิบหก ปี เมื่อมาทิลดาเดินทางมาถึงเยอรมนี พระนางยังแต่งงานไม่ได้นะคะ เพราะว่าอายุแค่ แปด ขวบ กษัตริย์เฮนรี่ที่ห้า ก็เลยให้อยู่เรียนหนังสือกับอาร์ชบิชอปแห่งไมซ์ไปก่อน พอมาทิลดาอายุได้ สิบสอง ปี ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดที่ศาสนจักรอนุญาตให้แต่งงานได้ กษัตริย์เฮนรี่ที่ห้า ก็พามาทิลดาเข้าพิธีอภิเษกสมรสอย่างเป็นทางการทันทีค่ะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กำลังเผชิญกับปัญหาที่เรียกว่า Investiture Controversy อยู่นะคะ ซึ่งใจความสำคัญของปัญหานี้ก็คือใครควรจะมีสิทธิ์ในการแต่งตั้งสมณศักดิ์ของนักบวชในประเทศ ระหว่างกษัตริย์กับพระสันตะปาปา ปัญหาเนี้ยมันบานปลายจนในที่สุดพระสันตะปาปาปัสชาลที่สองก็ทรงตัดสินใจบัพพาชนียกรรมจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้า แต่คนหัวแข็งอย่างจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้าไม่ใช่คนยอมคนนะคะ พระองค์ทรงพามาทิลดาบุกโรมเลยค่ะ พอสองสามีภรรยาไปถึงโรมปุ๊บ ปรากฏว่าพระสันตะปาปาเสด็จหนีไปแล้ว กษัตริย์เฮนรี่ที่ห้าก็เลยทรงแต่งตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่ขึ้นมาเองซะเลย คือคนที่อ้างสิทธิ์ในตำแหน่งพระสันตะปาปา แต่ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของคณะพระคาร์ดินัลเนี่ย เราจะเรียกว่า anti pope นะคะ เพราะฉะนั้นคนของจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้าก็คือ anti pope ดีๆนี่แหละค่ะ ในโอกาสนี้ anti pope เกรกอรีที่แปด ได้จัดพิธีสวมมงกุฎให้จักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้า และจักรพรรดินีมาทิลดา โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่พิธีบรมราชาภิเษกนะคะ เพราะว่าพิธีบรมราชาภิเษกของจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้าเนี่ยจัดไปแล้วในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แต่ว่าตอนนี้คือในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เนี่ยเป็นเหมือนพระราชพิธีที่จัดขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้จักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้ากับพระมเหสีได้มาสวมมงกุฎโชว์พาวมากกว่า ในช่วงที่เดินทางไปโรมเนี่ยมาทิลดามีโอกาสได้ทำงานในฐานะผู้ปกครองประเทศเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระสวามี ทรงรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ไปเป็นประธานในพิธีต่างๆของอาณาจักร ทำให้ได้ทรงเรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานที่อังกฤษก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น คือเจ้าชายวิลเลียมอเดลินกับราชนิกูลแล้วก็ลูกๆของขุนนางหนุ่มสาวจำนวนมากเนี่ยไปปาร์ตี้กันบนเรือจนเมาปลิ้นเลยค่ะ และเหตุการณ์นั้นก็จบลงด้วยการที่เรือล่ม มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น แต่คนที่รอดไม่ใช่คนที่จะมาเป็นรัชทายาทบัลลังก์อังกฤษได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดวิกฤตการณ์การสืบราชสมบัติในอังกฤษขึ้นมาค่ะ วิธีแก้ปัญหาของกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งก็คือรีบแต่งงานใหม่ เพราะว่าพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์เนี่ยสวรรคตไปก่อนหน้านั้นแล้ว พระมเหสีองค์ใหม่มีชื่อว่าอเดลิซาแห่งลูแวง ซึ่งมีอายุน้อยกว่ามาทิลดาซึ่งเป็นลูกสาวของกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งซะอีก และเผื่ออเดลิซามีลูกชายให้ตัวเองไม่ได้เนี่ย กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งก็ได้วางตัวสตีเฟนแห่งบลัว ลูกชายของน้องสาวตัวเองไว้เป็นรัชทายาทสำรองด้วย แต่แผนของเฮนรี่ที่หนึ่งก็เปลี่ยนไป เมื่อพระสวามีของมาทิลดาสวรรคตลงโดยไม่มีรัชทายาท ทางรัฐบาลเยอรมันได้ให้ตัวเลือกกับมาทิลดาสองทางคือ หนึ่ง จะอยู่เยอรมันต่อไปในฐานะแม่ชีผู้สูงศักดิ์ หรือ สอง จะกลับไปอังกฤษเพื่อเตรียมตัวอภิเษกสมรสครั้งใหม่ กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งทรงเลือกให้ลูกสาวกลับอังกฤษนะคะ แล้วก็มองเห็นตัวเลือกรัชทายาทอีกทางหนึ่งด้วย นั่นก็คือการยกบัลลังก์อังกฤษให้สายเลือดโดยตรงของพระองค์อย่างมาทิลดานั่นเอง กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งทรงให้เหล่าขุนนางสาบานตนว่าจะสนับสนุนมาทิลดา ตรงนี้เนี่ยมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์อยู่นิดนึงนะคะว่าสตีเฟนแห่งบลัวกับโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ซึ่งเป็นลูกนอกสมรสของกษัตริย์เฮนรี่เนี่ยแอบมีดราม่ากันอยู่นิดนึงว่าใครจะเป็นคนเข้าไปสาบานตนก่อน คือโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ยศใหญ่กว่าจะได้สาบานตนก่อนนะคะสตีเฟนเนี่ยก็บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นหลานตามกฎหมายที่ใกล้ชิดที่สุดของกษัตริย์ต้องได้สาบานตนก่อน ส่วนโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ก็บอกว่าถึงฉันจะเป็นลูกนอกกฎหมายแต่ฉันก็เป็นลูกแท้ๆเป็นลูกคนโตของกษัตริย์มันต้องใกล้ชิดกับกษัตริย์มากกว่าแน่นอน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยใครได้สาบานตนก่อน แต่ที่แน่ๆคือทั้งสองคนเนี่ยได้สาบานตนที่จะจงรักภักดีกับมาทิลดาทั้งคู่ ขั้นตอนต่อไปกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งทรงจัดหาสามีให้มาทิลดาค่ะ ซึ่งว่าที่สามีเนี่ยเป็นลูกชายของเขาแห่งอองชู ชื่อว่าเจฟฟรีย์ เจฟฟรีย์เป็นหนุ่มหล่ออายุ สิบห้า ปี คือหล่อจริงๆ หล่อมากๆ หล่อขนาดได้ฉายาว่าเจฟฟรีย์ the Fair หรือเจฟฟรีย์รูปหล่อ แต่ว่าในด้านนิสัยแล้วเนี่ยก็เป็นที่ร่ำลือนะคะ ว่าเจฟฟรีย์เป็นคนที่ดิบเถื่อนสุดๆ สุนัขไม่รับประทานเลยมาทิลดาเกลียดการแต่งงานครั้งนี้มาก เพราะนอกจากนิสัยดิบเถื่อนและอายุที่น้อยกว่าถึง แปด ปีของเจฟฟรีย์แล้ว พระนางยังทรงถือว่าพระสวามีเนี่ยเป็นคนต่ำสัก เป็นแค่เขา แต่เพเยอมาแต่งงานกับเจ้าหญิงที่เคยเป็นถึงจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ตลอดระยะเวลาการแต่งงาน มาทิลดาไม่เคยเรียกตัวเองว่าเคาน์เตสแห่งอองจูเลย เวลาลงนามอะไรก็จะใช้ชื่อจักรพรรดินีมาทิลดาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ตลอด ชีวิตแต่งงานครั้งที่สองของมาทิลดาเนี่ย hardcore มากนะคะ สองผัวเมียทะเลาะกันทุกวันไม่ได้เว้นว่าง ถึงขั้นลงไม้ลงมือต่อหน้าผู้คนกันเลยทีเดียว จนมาทิลดามีช่วงที่ทนไม่ได้ต้องนั่งเรือกลับอังกฤษไปเป็นปี แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาอยู่อองชูตามเดิม ตามคำสั่งของกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งแล้วก็พระสันตะปาปา ปัญหาของการแต่งงานอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ยสัญญาว่าจะยกเมืองต่างๆในนอร์มังดีให้เป็นสินสอดของมาทิลดา คือในยุโรปสมัยก่อนผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายจ่ายสินสอดให้ผู้ชายนะคะ แต่ปรากฏว่ากษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ยระแวงว่าลูกเขยจะเอากองกำลังที่ตัวเองยกให้มาตลบหลังตีอังกฤษ และกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเองก็ยังทรงหวังว่าตัวเองอ่ะจะมีลูกชายกับเมียวัยอ้อๆก็กลัวว่าถ้าตัวเองมีลูกชายแล้วเนี่ยมาทิลดาจะรับไม่ได้แล้วก็ยกทัพมาตีอังกฤษ ก็เลยตีมึนไม่ยอมส่งกุญแจปราสาท แล้วก็มอบอำนาจปกครองในนอร์มังดีให้มาทิลดากับเจฟฟรีย์สักที มันก็เลยเป็นปัญหาที่คาราคาซังในครอบครัวมาตลอด จนถึงที่จุดหนึ่งเนี่ยมาทิลดากับเจฟฟรีย์ก็มีการก่อกบฏนะคะยกทัพมาตีอังกฤษ เพื่อกดดันให้พ่อเนี่ยยกนอร์มังดีให้กับตัวเอง กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเสด็จสวรรคตในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยที่ยังไม่ได้ตั้งใครเป็นรัชทายาทอย่างเป็นทางการ อังกฤษก็เลยตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นกษัตริย์ เรียกได้ว่าใครดีใครได้ ใครได้มาเข้าพิธีบรมราชาภิเษกก่อนก็ได้บัลลังก์ไป คนที่มาถึงลอนดอนก่อนคือสตีเฟนแห่งบลัวนะคะ ตอนที่สตีเฟนเข้าพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ย มาทิลดายังเดินทางมาไม่ถึงท่าเรือที่นอร์มังดีเลย นักประวัติศาสตร์เขาวิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่มาทิลดามาช้ากว่าก็เพราะ หนึ่ง เมืองบลัวอยู่ใกล้ลอนดอนมากกว่าอองชู และที่จริงแล้วเนี่ยสตีเฟนไม่ได้อยู่ที่บลัวนะคะตอนนั้นอะแต่ว่าอยู่ที่บูโลนซึ่งเป็นบ้านเกิดของเมีย แล้วมันก็อยู่ใกล้กับลอนดอนมากกว่าอองชูอยู่ดี สอง มาทิลดากำลังท้องตอนที่กษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งสวรรคต สาม มาทิลดาไม่มีผู้สนับสนุนที่จะช่วยยึดอังกฤษ คนที่เคยสาบานตนว่าจะสนับสนุนมาทิลดาก็ไปอยู่ข้างสตีเฟนหมด แม้กระทั่งโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ ซึ่งเป็นพี่ชายต่างแม่ของตัวเอง สี่ เจฟฟรีย์ไม่ได้สนับสนุนมาทิลดา เพราะมาทิลดาบอกแต่ว่าตัวเองเนี่ยจะไปเป็นพระราชินีนาถแต่ไม่ได้บอกว่าจะให้เจฟฟรีย์เป็นกษัตริย์ และอีกอย่างเนี่ยเจฟฟรีย์ก็เป็นขุนนางของฝรั่งเศส เจฟฟรีย์ไม่ได้สนใจอังกฤษเลย ไม่ได้อยากจะได้บัลลังก์อะไรอังกฤษ แค่อยากจะตีนอร์มังดีให้แตกแล้วก็ยึดที่ดินส่วนนั้นมาเป็นของตัวเองเฉยๆ เจฟฟรีย์ก็เลยพาเมียเนี่ยบุกเมืองต่างๆในนอร์มังดี แต่ไม่ยอมพาเมียไปบุกอังกฤษ แล้วผู้หญิงในยุคนั้นอ่ะก็ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเอง ไม่ได้มีเงินทองเป็นส่วนตัวอะไรมาก มาทิลดาก็เลยต้องยอมให้สตีเฟนชิงสิทธิ์ในบัลลังก์อังกฤษไปก่อน แต่ว่ามาทิลดาเองก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ พระนางส่งสารถึงพระสันตะปาปาว่าตัวเองเนี่ยโดนขโมยบัลลังก์ไป แต่พระสันตะปาปาก็ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่สนับสนุนสตีเฟนออกหน้าออกตาเลยเนี่ย ก็คือบิชอปแห่งวินเชสเตอร์ ลูกน้องของตัวเองนั่นแหละ บิชอปแห่งวินเชสเตอร์คนนี้มีชื่อว่าเฮนรี่แห่งบลัวนะคะ เป็นน้องชายของสตีเฟนแห่งบลัว นอกจากนี้เนี่ยนะคะ พระสันตะปาปาก็มองเห็นว่าการมีผู้นำประเทศเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นของใหม่ เดี๋ยวช่วยมาทิลดาขึ้นมา คนอื่นก็มาเกลียดอีก แล้วอีกอย่างเราต้องไม่ลืมด้วยนะคะ ว่ามาทิลดาเองเนี่ยเคยออกหน้าสนับสนุนพระสวามี ในเรื่อง Investiture ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เกิดพระนางเป็นใหญ่ขึ้นมา แล้วเอาแนวคิดแบบเดิมมาเผยแพร่ในอังกฤษ พระสันตะปาปาก็ปวดกระบาลอีก พระองค์ก็เลยทรงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เลย กษัตริย์สตีเฟนเนี่ยได้รับการบันทึกไว้นะคะ ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพระองค์เป็นคนดีเป็นคนน่ารัก แต่ในฐานะกษัตริย์เนี่ยเอาจะนุ่มนิ่มน่ารัก รักเพื่อนรักฝูงมากเกินไปสักหน่อย หลังจากที่ได้ขึ้นครองราชย์ไปไม่นาน พระองค์จึงเริ่มมีปัญหากับขุนนางบางส่วน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์นั่นเอง ในช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมาทิลดาจะเริ่มปลงๆกับบัลลังก์อังกฤษไปแล้วนะคะ แต่ว่าโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ได้พยายามจะรบเร้าให้พระนางเนี่ยคิดเรื่องบุกตีอังกฤษอีกครั้ง แล้วก็ช่วยไปล็อบบี้พวกขุนนางที่เคยสาบานตนว่าจะสนับสนุนมาทิลดาให้มาเข้าพวกกับตัวเอง นอกจากนี้เนี่ยโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ก็ยังได้ไปคุยกับกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ลุงของมาทิลดาให้มาช่วยกันอีก ในช่วงปลายคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย กษัตริย์สตีเฟนก็เลยโดนข้าศึกกระหนาบเหนือใต้ออกตกครบทุกทิศเลยค่ะ มาทิลดายกพลอัศวิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นายขึ้นฝั่งอังกฤษในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ด้วยการช่วยเหลือของอเดลิซาแห่งลูแวง แม่เลี้ยงวัยกระเตาะของตัวเอง ที่ไปขอให้สตีเฟนเนี่ยยอมให้มาทิลดาขึ้นฝั่งอังกฤษ โดยทรงอ้างว่าคิดถึงลูกเลี้ยง อยากเจอกันตามประสาผู้หญิงผู้หญิง สตีเฟนซึ่งมีความนุ่มนิ่มน่ารักเป็นสุภาพบุรุษสูง ก็เลยยอมทำตามคำขอนี้ แต่มาทิลดาไม่ได้เป็นคนน่ารักนุ่มนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นพอเดินทางมาถึงอังกฤษปุ๊บ พระนางก็เริ่มงานเลยค่ะ โรเบิร์ตแห่งกลอสเตอร์ พี่ชายต่างมารดาของพระนาง เดินทางไปคุยกับขุนนางใหญ่ๆในประเทศ เพื่อให้มาสนับสนุนพระนางในทันที แต่กษัตริย์สตีเฟนก็ไวไม่แพ้กันนะคะ พระองค์ทรงส่งทหารมาประกบปราสาทอารันเดลที่มาทิลดาอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงทันที ดูเหมือนมาทิลดาจะเพลี่ยงพล้ำแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อยู่ๆกษัตริย์สตีเฟนก็เกิดเปลี่ยนใจปล่อยตัวมาทิลดาไป แล้วก็หันไปจัดการกับกองทัพของโรเบิร์ตแห่งกลอสเตอร์แทน นักวิชาการส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าที่สตีเฟนตัดสินใจแบบนี้เป็นเพราะว่าปราสาทอารันเดลอ่ะมันขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทที่ตีไม่แตก กษัตริย์สตีเฟนก็เลยรู้สึกว่าจะไปล้อมอยู่ทำไมให้มันเปลืองงบเปลืองเวลาไปรบกับคนที่ตัวเองมีสิทธิชนะดีกว่า แต่อีกสายหนึ่งก็มองว่ากษัตริย์สตีเฟนเนี่ยเป็นคนที่ยึดถือกฎสุภาพบุรุษ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะมาต่อตีกับผู้หญิงอย่างมาทิลดาให้เสียภาพลักษณ์ ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นยังไงก็ตาม มาทิลดาก็ได้ถือโอกาสนี้เดินทางไปสมทบกับโรเบิร์ตเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ค่ะ พระนางเลือกที่จะไปอาศัยอยู่ในเมืองที่ไม่ไกลจากศูนย์กลางอำนาจของโรเบิร์ตนัก แล้วก็ไปเปิดราชสำนักแข่งกับสตีเฟนค่ะ ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าพระนางมาทิลดาเนี่ยไม่ยอมที่จะเปิดราชสำนักในเมืองที่โรเบิร์ตแห่งกลอสเตอร์เป็นผู้นำอยู่ เพื่อไม่ให้คนเนี่ยคอรหาว่าอำนาจของพระนางมาจากโรเบิร์ต โรเบิร์ตเนี่ยเป็นกษัตริย์ตัวจริง พระนางเป็นหุ่นเชิด พระนางไม่ต้องการให้คนมองแบบนั้น มาทิลดาได้รับการตอบรับจากขุนนางที่อยู่ทางฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนชายแดนแคว้นเวลส์เป็นอย่างดี และต่อมาพระนางก็เริ่มได้รับการสนับสนุนจากขุนนางจากตอนเหนือของประเทศด้วย เพราะว่าขุนนางเหล่านี้แตกคอกันกับสตีเฟน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ น่าสนใจ คือไม่มีใครเลยนะคะที่เข้ามาสวามิภักดิ์กับมาทิลดา เพราะว่าอยากมา คือทุกคนที่มาตั้งแต่โรเบิร์ตแห่งกลอสเตอร์เป็นต้นไปเนี่ย มาเข้ากับพระนางเพราะว่าแตกคอกับสตีเฟนทั้งนั้นเลย ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มาทิลดาสามารถจับตัวกษัตริย์สตีเฟนไว้ได้สำเร็จ พระนางนำตัวสตีเฟนไปคุมขังไว้ในปราสาทบริสตอล แล้วก็เริ่มวางแผนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวตั้งตัวตีที่สนับสนุนมาทิลดาในวันนี้ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ คือเฮนรี่บิชอปแห่งวินเชสเตอร์ ซึ่งเป็นน้องชายของกษัตริย์สตีเฟนเนี่ยแหละ คือการสนับสนุนสตีเฟนเนี่ยก็ไม่มีใครสงสัยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าพอผันตัวมาเป็นพวกมาทิลดาเนี่ย ประชาชนก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คนบางคนเงินมันก็ซื้อได้ เฮนรี่แห่งวินเชสเตอร์เนี่ยประกาศออกไปนะคะ ว่าที่เคยสนับสนุนพี่ชายของตัวเองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์จริงๆคือมาทิลดา แต่ว่ามาทิลดาเนี่ยเดินทางมาไม่ถึงอังกฤษสักที เฮนรี่แห่งวินเชสเตอร์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหากษัตริย์มาคอยดูแลชาวอังกฤษในระหว่างที่รอมาทิลดาไปก่อน นอกจากนี้เนี่ยเฮนรี่แห่งวินเชสเตอร์ยังจัดการบัพพาชนียกรรมขุนนางจำนวนมากที่ไม่ยอมเปลี่ยนข้างมาอยู่กับมาทิลดา ตัวอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้าพิธีแล้วก็สวมมงกุฎให้มาทิลดา แต่ว่าพระองค์เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมากๆ เพราะว่าพระองค์ก็เป็นคนที่สวมมงกุฎให้สตีเฟนด้วยเหมือนกัน พระองค์ก็เลยเดินทางไปปรึกษากับกษัตริย์สตีเฟนที่บริสตอล กษัตริย์สตีเฟนผู้มีความเป็นพระเอกเกินร้อยก็เลยคืนคำสัตย์ให้แก่อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีแล้วก็บอกว่าให้ตามน้ำไปเถอะเพื่อความอยู่รอดไม่ต้องห่วงข้า ในระหว่างนี้มาทิลดาเลือกที่จะใช้พระยศ Lady of England and Normandy หรือ Lady of the English ซึ่งแปลง่ายๆก็จะประมาณว่านายหญิงแห่งอังกฤษและนอร์มังดี หรือนายหญิงแห่งชาวอังกฤษ เพราะว่าพระนางยังไม่ได้เข้าพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเรียกตัวเองว่าพระราชินี กะว่าพอเข้าพิธีเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเปลี่ยนพระยศเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษ แต่ปรากฏว่าวันก่อนพิธีบรมราชาภิเษกมันดันเกิดม็อบขึ้นค่ะ เพราะว่าผู้คนเนี่ยไม่โอเคกับการมีผู้นำประเทศเป็นผู้หญิง แถมยังเป็นผู้หญิงที่ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ทำตัวอ่อนหวานน่ารักให้สมเป็นผู้หญิงอีก คือมาทิลดาเนี่ยใช้เวลาอยู่กับผู้นำเลือดร้อนมาตลอดชีวิต คนแรกก็คือกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งพระราชบิดา ซึ่งอยากได้อะไรก็ต้องได้ โดนขัดใจเมื่อไหร่ก็ทรงระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ตลอด ความเจ้าอารมณ์ของกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ยมีบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าครั้งหนึ่งพระองค์ถูกขัดใจ พระองค์ก็เลยลงไปนอนดิ้นปัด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 กับพื้น แล้วก็กัดเสื่อบนพื้นจนขาดกระจุยเลยค่ะ ส่วนตัวอย่างของกษัตริย์เจ้าอารมณ์คนที่สองที่มาทิลดารู้จักก็คือจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้า ซึ่งก็อย่างว่านะคะ ทั้งพ่อทั้งพระสันตะปาปาพระองค์เคยไว้หน้าใครซะที่ไหน แล้วพอแต่งงานใหม่มาทิลดาก็ไปอยู่กับเจฟฟรีย์แห่งอองชู ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความกักขละไม่เป็นรองใครอีก ประสบการณ์เหล่านี้ก็หล่อหลอมให้มาทิลดาเป็นคนแรงๆ พูดจากระโชกโฮกฮาก คนรอบข้างโปรดอย่าขัดใจ คือตอนแรกเนี่ยประชาชนก็มีความหวังอยู่นะคะว่ามาทิลดาเป็นผู้หญิงก็คงจะแบบคุยง่ายเห็นอกเห็นใจชาวบ้านตามอุดมคติของผู้หญิงยุคกลาง ก็เลยมีการส่งตัวแทนของหมู่บ้านมาขอเข้าเฝ้าค่ะ เพื่อขอให้มาทิลดาพิจารณาเรื่องการลดภาษี เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแบกรับรายจ่ายสงครามของกษัตริย์อังกฤษมายาวนานมากแล้วแต่แทนที่มาทิลดาจะเห็นใจ พระนางกลับรำคาญแล้วก็ตอบกลับไปว่า กษัตริย์จะทำสงครามชาวบ้านก็ต้องจ่ายก็ถูกแล้วนี่ และช่วงนี้เงินทองยิ่งไม่ค่อยมีด้วย เพราะฉะนั้นพระนางก็เลยขอสั่งขึ้นภาษีไปด้วยเลยค่ะ ตัวแทนของหมู่บ้านเมื่อได้ยินดังนั้นก็ช็อกเลยนะคะ แล้วก็เลยเห็นว่าวิธีเดียวที่พวกตัวเองจะไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเนี่ย ก็คือต้องกำจัดมาทิลดาไปให้พ้นทาง นอกจากนี้นะคะ ในขณะที่จักรพรรดินีมาทิลดาทำตัวห้าวเป้งยิ่งกว่าผู้ชาย ผู้หญิงอีกคนในเกมการเมืองนี้ คือพระราชินีมาทิลดาแห่งบูโลน พระมเหสีของกษัตริย์สตีเฟน ก็ได้พยายามต่อสู้ในวิถีผู้หญิงผู้หญิง คือขอร้องให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยสามีข้าด้วย เวลาที่นำทัพออกรบใส่ชุดเกราะอะไรเรียบร้อยแล้ว แทนที่พระนางจะประกาศแบบห้าวๆอะไรเงี้ยนะคะ พระนางก็ออกตัวว่าเนี่ยพระนางทำทั้งหมดเนี้ยในนามของพระสวามี เพราะพระสวามีมาทำเองไม่ได้เวลาที่เข้าประชุมขุนนาง ถึงแม้ว่าจะทรงออกสิทธิ์ออกเสียงอะไรทุกอย่างแบบเต็มที่ พระนางก็จะออกตัวตลอดว่า เนี่ยข้ามาทำในนามสามีนะ ตัวข้าเป็นแค่ผู้หญิงคนนึง โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรหรอก ประชาชนและขุนนางต่างๆเนี่ย ก็เลยมองว่าจักรพรรดินีมาทิลดาเนี่ย คือนางตัวร้าย นางเอกเนี่ยต้องสวยๆนิ่มๆแบบพระราชินีมาทิลดาต่างหาก หลังจากที่มาทิลดาหนีตายออกมาจากลอนดอน โดยยังไม่ได้เข้าพิธีบรมราชาภิเษก สถานการณ์ของพระนางก็เริ่มแย่ลง ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โรเบิร์ต เอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ พี่ชายและขุนศึกคู่พระทัยของมาทิลดา ก็ถูกจับตัวได้ในสมรภูมิ เพื่อที่จะให้ได้ตัวพี่ชายคืนมา มาทิลดาก็จำต้องยอมเจรจาแลกตัวโรเบิร์ตกับกษัตริย์สตีเฟน เมื่อกษัตริย์สตีเฟนพ้นจากการคุมขัง เฮนรี่แห่งวินเชสเตอร์ก็เปลี่ยนข้างอีกครั้ง และหันมาประกาศว่าสตีเฟนต่างหากคือกษัตริย์ตัวจริงของอังกฤษ หลังจากเหตุการณ์นี้มาทิลดาก็ยังคงสู้อยู่ในอังกฤษต่อไป และทั้งสองฝ่ายก็ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ จนในที่สุดพวกขุนนางก็เริ่มเหนื่อยกับการสู้รบ เพราะว่ามันเสียเวลาทำมาหากิน พวกขุนนางตัวตั้งตัวตีในยุคแรกก็เริ่มแก่ตายไป อย่างโรเบิร์ตแห่งกลอสเตอร์เนี่ยก็สิ้นพระชนม์ไปในปี หนึ่งพันหนึ่ ร้อยสี่สิบเจ็ด บางคนก็ประสบอุบัติเหตุตายไปบ้าง ไปรบในสงคราม ไปรบในสงครามครูเสดบ้าง หมด passion ไปซะเฉยๆบ้าง ตัวมาทิลดาเองก็โฟกัสกับการชิงบัลลังก์ไม่ได้เท่าที่ควร เพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ของพระนางเนี่ยอยู่ที่ปราสาทเดวิเซส ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของบิชอปแห่งซาลสบรี พระสันตะปาปาก็เลยไม่พอใจที่มาทิลดามาตั้งราชสำนักอยู่ที่นี่ ในที่สุดมาทิลดาก็ตัดสินใจข้ามฝั่งกลับนอร์มังดีในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต่นี่ไม่ได้หมายความว่ามาทิลดายอมแพ้นะคะ พระนางแค่เปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการต่อรองกับสตีเฟน ว่าสตีเฟนจะเป็นกษัตริย์ต่อไปก็ได้ เป็นไปจนตายเลยก็ได้ แต่จะต้องยกบัลลังก์ให้เฮนรี่ลูกชายคนโตของพระนาง การเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งนี้ได้ผลมากนะคะ เพราะว่าเจฟฟรีย์แห่งอองชูเนี่ยก็อยากให้ลูกชายได้เป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษ พระสันตะปาปาเองก็ถูกใจกับข้อสรุปนี้ เฮนรี่แห่งอองชูเนี่ยเคยมาชิมลางในอังกฤษอยู่บ้างเหมือนกัน ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เฮนรี่ได้พาทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งมาบุกอังกฤษ แต่ปรากฏว่าไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างทหาร ทหารก็เลยไม่รบให้ ไปขอตังค์แม่ แม่ก็ไม่ให้อีก สรุปก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะคะ คนจ่ายตังค์ให้ทหารรับจ้างเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นกษัตริย์สตีเฟนค่ะ จริงๆ กษัตริย์สตีเฟนเนี่ยมีลูกชายอยู่สองคนนะคะ แต่มาวันหนึ่งลูกชายที่ทรงอยากให้เป็นรัชทายาทคือเจ้าชายยูสตัสเนี่ยก็สิ้นพระชนม์ไป ส่วนลูกอีกคนของพระองค์ก็ไม่อยากเป็นกษัตริย์ สตีเฟนก็เลยตัดสินใจรับเฮนรี่แห่งอองชูมาเป็นลูกบุญธรรม แล้วก็แต่งตั้งเป็นรัชทายาทแบบเป็นทางการเลย ในที่สุดมาทิลดาก็ชิงบัลลังก์กลับมาสู่ครอบครัวของตัวเองได้สำเร็จ แต่เนื่องจากลูกชายของมาทิลดาเนี่ยใช้นามสกุลพ่อ กษัตริย์เฮนรี่ที่สองจึงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์แพลนทาเจเนตของอังกฤษ ในช่วงที่ลูกชายของมาทิลดาเป็นกษัตริย์ มาทิลดาก็ยังอยู่ที่นอร์มังดีนะคะ แล้วก็คอยให้คำปรึกษากษัตริย์เฮนรี่ในข้อราชการต่างๆอยู่เสมอ ในตอนที่กษัตริย์เฮนรี่ที่สองเนี่ยมีปัญหากับโทมัสเอเบคเกต อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี มาทิลดาก็มาเป็นคนไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์เฮนรี่ที่สองและพระนางมาทิลดาเป็นไปได้ด้วยดีมาก และท้ายที่สุดมาทิลดาก็สวรรคตที่นอร์มังดีในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อมีพระชนมายุได้ หกสิบห้า พรรษา หลุมศพของพระนางมาทิลดาถูกสลักไว้เป็นภาษาละติน ซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ยิ่งใหญ่ในชาติกำเนิด ยิ่งใหญ่กว่าในการอภิเษกสมรส และยิ่งใหญ่ที่สุดในรุ่นลูกหลาน หน้าที่แห่งนี้คือมาทิลดา พระธิดา พระมเหสี และพระมารดาของเฮนรี่ คือป้ายนี้ก็จะมีความเก๋ตรงที่ได้พูดถึงผู้ชายสามคนที่มาทิลดารักและเทิดทูนมาก ก็คือกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งผู้เป็นพ่อ จักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้าผู้เป็นสามีคนแรก และกษัตริย์เฮนรี่ที่สองผู้เป็นลูกชาย แต่มันก็มีความเศร้านิดนึงตรงที่ว่ามาทิลดาพยายามเป็นอย่างมากที่จะสร้างคุณค่าให้ตัวเองโดยไม่ต้องยึดโยงอยู่กับผู้ชาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยป้ายหลุมศพของพระนางก็บันทึกความยิ่งใหญ่ของพระนางไว้ในฐานะลูกสาวของพ่อ ภรรยาของสามี และแม่ของลูกเท่านั้นอยู่ดี จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของจักรพรรดินีมาทิลดา ผู้หญิงที่เกือบจะได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีนาถองค์แรกของอังกฤษ ใครมีข้อมูลที่อยากจะเสริมหรือมีเรื่องที่อยากจะให้เล่าต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ